ทีนี้ตีฟองนมนะคะ
อ่ะไปตีฟองนม
เวลาที่เราจะตีฟองนมได้ก็คือตัวนี้เรียกว่า pitcher
ค่ะ
pitcher ต้องเย็น ต้องเย็นจัด
อืม
ถ้าไม่เย็นตีไม่ขึ้น
กระป๋องต้องเย็น
นะคะ อันนี้ต้องเย็น นมก็ต้องเย็น
ใช่
คือ
นะคะ
นมก็เย็น
นมเนี่ย
นม
กระป๋อง
เย็น
เย็น pitcher ต้อง
ก็เย็น
อ๋อต้องแช่ด้วย
เย็น
ใช่
ค่ะ ก็คืออย่างไอตัวแช่แช่ไป
อ๋อ
แต่ถ้าระหว่างวันพี่เทนมไว้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ประมาณ
อันนี้เทใส่นี้ไว้แล้วก็แช่
250 แช่เย็น
แช่ไป
เหรอคะ
แล้วมันจะเย็นไว
อ๋ออันนี้
นะคะแต่ถ้า
อืม
แช่จากไหนคะถังหรือว่า
นี่ไง
เนี่ยค่ะ
อ๋อ
แช่จากตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็เวลาตีนะคะ
ตีฟองนม
ตรงนี้เดี๋ยวจะกระเด็นหน่อย ก็คือให้กดปุ่มนี้
กลัวเดี๋ยวโยน
นะคะ
ตัวนี้มันคือ
กดปุ่มนี้
ไหน
ไฟฟ้ามันใช้ไฟฟ้า
อันนี้คือใช้ไฟฟ้าค่ะ แต่ถ้าไม่มีไฟฟ้าพี่ก็ราดนมเหมือนอันนั้นเลย ไม่ต้องตีฟอง แต่ถ้าการตีฟองก็คือประหยัดกว่าการราดนม เพราะมันคือ
ใช่
อ๋อมัน
ฟอง
ค่ะค่ะ
ฟอง
ค่ะ มันก็จะน้อยกว่า
สวยสวยงาม
ใช้แค่ฟอง
นมใช่
ด้วย
ใช่
ค่ะ อันนี้ก็จุ่ม
มันดูเป็นทันสมัยไง
อืม
นะคะ จุ่มตะแกรงปั่นลงไปให้จม แบบนี้ค่ะ แล้วก็กดแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเยอะ เราจะหมุนวนแบบนี้ก็ได้
ฟองก็จะขึ้น
อย่าให้ดังแบบนี้นะคะ อันนี้คือชน
อย่าให้โดนอย่าให้โดน
เพราะว่าถ้าชนอันนี้ตะแกรงอันนี้หลุดได้นะคะ
อ๋อ
ลองปั่นดูค่ะ
อย่าให้ชนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องลอย
จับอัน
ปุ่ม
ลอยต้องลอย
นี้ด้วยค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ลอย
ปุ่มตัวนี้
ใช่ค่ะ ลองกดดูค่ะ
ต้องลอยลอย
ถูกไหมคะ ไม่ให้ชน
นั่นแหละค่ะ ได้ค่ะ
อย่างนี้เหรอคะ
อันนี้เอาให้จมไปก่อน อันนี้ชน
อ๋อ อ๋อ